พบกันต่อในรายการมอเตอร์ไซเคิล ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดเกมการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลก รายการ World Superbike สองพันสิบเจ็ด ซึ่งในปีนี้ประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพจัดสนามที่สอง เป็นปีที่สามติดต่อกัน โดยจัดขึ้นที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา สำหรับ Kawasaki Racing Team ในปีนี้จะเป็นการลงแข่งขันเพื่อป้องกันแชมป์ และถ้าสามารถทำได้จะเป็นการครองแชมป์ติดต่อกันถึง สาม ปีแบบแฮตทริก โดยฝีมือของโจนาธานเรีย แชมป์โลก สอง สมัยติดต่อกัน โดยเป็นการครองแชมป์ในปี สองพันสิบห้า และปี สองพันสิบหก และขณะนี้ฟอร์มการแข่งขันถือว่าร้อนแรงเป็นอย่างยิ่ง โดยสามารถคว้าแชมป์มาครองได้ทั้งสองเรส ในสนามที่หนึ่งที่ผ่านมาเก็บคะแนนสะสม ห้าสิบ คะแนนเต็ม ด้วยรถแข่ง Kawasaki ZX สิบ อาร์ และก่อนการแข่งขันสนามที่สองจะเริ่มต้นขึ้นนั้น โจนาธานเรียเดินทางมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนไทยอย่างเป็นกันเอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรลองฟังกันดูครับ
Influence has been with an incredible team um, and an incredible bike that's very balanced in all areas. Um, we have very good power, very good chassis, and very good electronics. And together with the team, we managed to extract the best every weekend.
ก็เขาบอกว่าเขาได้อยู่กับคาวาซากิเขาได้อยู่ทีมที่ดีมาก แล้วก็เป็นอ่าเครื่องยนต์ของ ZX สิบ อาร์ ก็เป็นเครื่องยนต์ที่แรงมากอ่าพวกแชสซีพวกอิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างมันดีมากดีดีกว่าทุกๆ ยี่ห้อที่เขาเคยขี่มา ก็เขาบอกว่าคาวาซากิคือรถที่ดีที่สุดตอนนี้ครับ
Very good. Um, the circuit here is very long, fast straights, but also a lot of uh, twisty sections in the middle. So it's important to have a general good setup. And with Kawasaki, we I feel like the bike's maybe the best overall. So it's why we've seen two bikes at the front last year.
ก็เขาบอกว่าอ่ารถที่เขาใช้ขี่ปีที่แล้วที่บุรีรัมย์ก็เป็นรถ ZX สิบ อาร์ แล้วก็เรื่องช่วงล่างที่ทำมาให้ขี่กับสนามที่บุรีรัมย์ซึ่งสนามบุรีรัมย์เขาบอกเป็นสนามที่ยากมาก แล้วรถ ZX สิบ อาร์ คือช่วงทางตรงได้ทางโค้งได้และช่วงอ่าข้างหลังที่เป็น S Zigzag ครับเขาบอกว่าอ่า ZX สิบ อาร์ เป็น machine ที่ดีมาก เขาบอกว่านั่นแหละครับอ่าถึงเห็น ZX สิบ อาร์ สองคันที่อยู่ข้างหน้า
Bike Championship. So um, Everything together, it was, was perfect. I, I was at the right moment in my career. I jumped on the best bike in the championship, and it was, uh, it was quite natural then to make the step to become here.
ก็เขาบอกว่าอย่างอื่นก่อนอื่นเลย เมื่อครั้งแรกที่เขาได้ขี่รถ ZX-10R เขามีความมั่นใจมากกับรถคันนี้ยี่ห้อนี้ แล้วก็กับทีมเขาดูแลเขาดีมาก แล้วเขา set up ทุกอย่างได้ดี เขาถึงมั่นใจ แล้วพอได้ได้แข่งสนามแรก ๆ เขาก็มีแรงผลักดัน เขาก็เลยทำได้ แล้วเขาก็จะพยายามต่อไปเขาบอก
To be is uh, fast and consistent, and to stay healthy all the year. And
ก็ก่อนอื่นเขาต้องดูแลความฟิตของตัวเอง ดูแลรักษาร่างกายตัวเองให้พร้อม แล้วก็พัฒนารถ ZX-10R ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะไม่มีวันหยุดพัฒนารถคันนี้ไปครับ
มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามาครับว่าการแข่งขัน World Superbike นั้นแตกต่างจาก MotoGP อย่างไร คำตอบก็คือว่า World Superbike นั้นเป็นการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ที่มีการผลิตขึ้นมาและจำหน่ายโดยทั่วไป ขณะที่การแข่งขัน MotoGP นั้นใช้รถแข่งนะครับที่ผลิตขึ้นมาเพื่อเพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะ ดังนั้นนะครับ World Superbike จึงเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ Kawasaki แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ นั้นเป็นโมเดล Super Sport หนึ่งพัน ซีซี ที่สามารถคว้าแชมป์มาครองได้ถึง สาม ปีจาก สี่ ปีที่ผ่านมา โดยฝีมือของทอมไซส์ในปี สองพันสิบสาม และโจนาธานเรียในปี สองพันสิบห้า และ สองพันสิบหก ที่ผ่านมา มีหลายท่านสงสัยครับว่าทำไมรถแข่งทุกคันทุกยี่ห้อ จึงมีการติดตั้งไฟหน้าเข้าไปด้วย คำตอบก็คือว่าที่เราเห็นเป็นไฟหน้านั้นจริงๆแล้วเป็นสติ๊กเกอร์นะครับ ไม่ใช่ไฟหน้าแต่ประการใด เป็นการติดตั้งหรือเป็นการออกแบบเพื่อให้คนได้รู้ว่านี่คือมอเตอร์ไซค์ที่มีการผลิตจำหน่ายโดยทั่วไป สำหรับกติกาการแข่งขันนั้นระบุไว้ชัดเจนครับว่ารถแข่งต้องมีปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งพัน ซีซี ก็มีหลายคนสอบถามเข้ามาว่า ทำไมดูคาติ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า Panigale R จึงสามารถลงแข่งขันได้เช่นเดียวกับรถแข่งขนาด หนึ่งพัน ซีซี ทั่วๆไป คำตอบก็คือว่านะครับดูคาตินั้นใช้เครื่องยนต์แบบ L-Twin สอง สูบ ซึ่งเป็นการให้แต้มต่อกับเครื่องยนต์ สอง สูบ ถ้าหากว่าให้ ซีซี เท่ากันแล้ว หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า Panigale R รถแข่งที่มี สอง สูบนั้นจะเสียเปรียบ สี่ สูบเป็นอย่างมาก สรุปก็คือว่าเป็นการให้แต้มต่อเครื่องยนต์ สอง สูบ จะ สอง สูบเรียงก็ได้ สอง สูบ V สอง สูบ L ก็แล้วแต่ ให้สูงถึง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ครับ และผลการแข่งขันในสนามที่ สอง นี้ก็ปรากฏว่า โจนาธานเรียนั้นสามารถคว้าแชมป์มาครองได้ทั้งสอง race อย่างยิ่งใหญ่นะครับ เป็นการเก็บแชมป์ สี่ race ใน สอง สนามแรก เก็บ หนึ่งร้อย คะแนนเต็มได้อย่างงดงาม นี่คือความสามารถเฉพาะตัวของโจนาธานเรียที่สามารถขับขี่ได้อย่างยอดเยี่ยม ทิ้งห่างนักแข่งคนอื่นๆไปได้อย่างที่เรียกว่านะครับไม่มีใครตามทันอย่างแน่นอน ส่วนทอมไซส์อดีตแชมป์โลกในปี สองพันสิบสาม ก็ปรากฏว่าในสนามนี้นะครับสามารถที่จะแซงมาเลนดี้ได้ทั้งสอง race ในโค้งสุดท้ายของสนามช้างเซอร์กิตคว้าอันดับที่ สาม ใน race แรกและอันดับที่ สอง ใน race ที่ สอง ครับ สำหรับการแข่งขันซูเปอร์ไบค์ในปีนี้มีทั้งหมด เจ็ด ค่ายด้วยกัน ก็ประกอบไปด้วยคาวาซากิ ยามาฮ่า ฮอนด้า สามค่ายของญี่ปุ่น และ สี่ ค่ายฝรั่งก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู Ducati Aprilia และ เอ็ม วี Agusta ทั้งหมดนะครับ ยี่สิบเอ็ด คันด้วยกัน ส่วนเกมการแข่งขัน World Super Sport นั้นมีทั้งหมด สี่ ค่ายด้วยกันก็ประกอบไปด้วย สาม ค่ายญี่ปุ่น คาวาซากิ ฮอนด้า ยามาฮ่า ส่วนทีมฝรั่งก็มี เอ็ม วี Agusta เพียงยี่ห้อเดียวครับ เพราะว่ามีรถแข่งที่ลงแข่งขันได้ ส่วนยี่ห้ออื่นไม่มีโมเดลที่ลงแข่งขันได้ และในปีนี้เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่นักแข่งไทยที่ได้ wild card ก็คือเดชาไกรศาสตร์และเฉลิมพลผลไม้ในในนามของทีมยามาฮ่ารวมถึงทิติพงศ์วโรกรที่ลงแข่งขันแทนคีแนนโซฟูโอกลู อดีตแชมป์โลกนะครับ World Supersport หกร้อย ซีซี ที่ลงแข่งขันไม่ได้เพราะว่าไปซ้อมแล้วเกิดอาการบาดเจ็บ ดังนั้นจึงเป็นโอกาสที่ดีของทิติพงศ์วโรกรนะครับนักบิดหนึ่งเดียวของไทยจากทีมคาวาซากิที่ลงแข่งขันด้วยรถแข่งคาวาซากิในปีนี้ ผลของการ qualify ก็ปรากฏว่าทิติพงศ์วโรกรนักบิดของทีมคาวาซากินั้นออกสตาร์ทอันดับที่ สิบแปด นะครับโดยใช้รถแข่ง ZX หก อาร์ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีการแข่งขันชิงแชมป์และต้องบอกเลยครับว่าทุกคนนั้นฝีมือลายมือไม่ธรรมดา ทิติพงศ์วโรกรหรือติ๊งโนตนั้นต้องอาศัยความสามารถเฉพาะตัวนะครับและความชำนาญสนาม ต้องแหวกว่ายขึ้นมาจากอันดับที่ สิบแปด ขึ้นมาอยู่แถวหน้าได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ ขณะที่เฉลิมพลผลไม้นะครับนักแข่งทีมยามาฮ่าออกสตาร์ทนำขึ้นมาได้อย่างงดงาม แต่เพียงแค่สองรอบกว่าๆเท่านั้นก็ล้มไปอย่างน่าเสียดาย ปล่อยให้เดชาไกรศาสตร์นะครับเพื่อนร่วมทีมอีกคนหนึ่งขึ้นมาเล่นจี้ในกลุ่มนำต้องบอกเลยครับว่านักแข่งไทยในสนามนี้ทำผลได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งทิติพงศ์วโรกรและเดชาไกรศาสตร์มีรถแข่งล้มไปทั้งหมด เจ็ด คันด้วยกัน รถแข่งที่เข้าเส้นชัยมีเพียง สิบสี่ คันเท่านั้น โดยอันดับที่หนึ่งก็เป็นของคาริคาซูโร่รถแข่งของยามาฮ่าอันดับสองเป็นของเดชาไกรศาสตร์และอันดับที่สามเป็นของตูลี่ ส่วนทิติพงศ์วโรกรนั้นเข้าที่สี่ครับเป็นการอย่างยอดเยี่ยมของนักแข่งไทยอีกคนหนึ่งที่ต้องถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน แต่ด้วยความมุ่งมั่นนะครับและความตั้งใจจริงของทิติพงศ์วโรกรทำให้เขาสามารถทำได้ในสนามนี้อย่างงดงาม เอาละครับเวลาของรายการในสัปดาห์นี้ก็หมดลงแล้ว เรื่องราวของการแข่งขันชิงแชมป์โลก World Superbike จะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามกระแสข่าวกันได้ดีๆ และในวันนี้ผมสุรชัยพันธ์เพิ่มพูนต้องกล่าวลาไปก่อน สวัสดีครับ